แน่นอน นี่คือ Strong Thai Hook สำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณ ซึ่งจะดึงดูดความสนใจผู้ชมทันทีตั้งแต่วินาทีแรก พร้อมเพิ่ม call to action อย่างมีชั้นเชิงในจุดที่เริ่มเกิด suspense ในเรื่อง แผ่นป้ายบอกฉาก hook เปิดวิดีโอด้วยเสียงผู้บรรยายลึกลับ และตัดสลับภาพหมอกยามเช้าที่ไร่ชาในไทยเศร้า ถ้าคุณเคยเชื่อว่า ความรักแท้ไม่มีพรมแดน คุณจะต้องฟังเรื่องนี้ให้จบเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องรัก แต่มันคือการต่อสู้กับความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของอำนาจ เด็กสาวชาวไทย ผู้เกิดในครอบครัวร่ำรวยกลางไร่ชาเชียงราย กลับตกหลุมรักเด็กหนุ่มชาวปากีสถานที่ไม่มีแม้แต่บ้านจะอยู่ แต่เมื่อความรักของทั้งคู่เริ่มเบ่งบาน เงาดำแห่งความลับและอันตรายจากคนในครอบครัวก็เริ่มคลืบคลานเข้ามา ชายที่เธอรักกลับกลายเป็นเหยื่อของบางอย่างที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมและถ้าคุณอยากรู้ว่าความลับที่แท้จริงคืออะไร ใครอยู่เบื้องหลัง และความรักครั้งนี้จะรอดพ้นจากกับดักของอำนาจหรือไม่ ชี้มือไปทางขวากดติดตาม Subscribe ตอนนี้และอย่าลืมคอมเมนต์ว่า คุณอยากฟังเรื่องรักที่สะเทือนใจแบบนี้อีกไหม เพราะความจริงบางครั้งเริ่มต้นจากเรื่องราวเล็กๆ ที่ไม่มีใครกล้าฟังจนจบ หากต้องการฉันสามารถเขียนสคริปต์พากย์เสียงแบบเต็มและแนะนำภาพประกอบแต่ละฉากให้คุณได้ด้วย เพื่อทำให้วิดีโอนี้ดึงดูดใจยิ่งขึ้น เสียงฝนโปรยปรายลงมาบนหลังคากระเบื้องของบ้านไม้เก่าในหมู่บ้านเล็กๆใกล้จังหวัดเชียงราย ภายในบ้านหลังนั้นเด็กสาวไทยคนหนึ่งนั่งอยู่เงียบๆหน้าต่างเปิดทิ้งไว้ลมเย็นพัดกลิ่นดินชื้นเข้ามา เธอชื่อ เหมย สาวเหนือวัย 22 ปี ลูกสาวเจ้าของสวนชาเก่าแก่ ชีวิตของเธอเรียบง่ายแต่มีกรอบ แม่อยากให้เธอแต่งงานกับลูกชายเจ้าของโรงแรมในเมือง แต่หัวใจของเหมยกลับไปอยู่ที่ใครบางคน คนที่ไม่มีอะไรเลย นอกจากรอยยิ้มที่อบอุ่น อาลี เด็กหนุ่มชาวปากีสถานที่มาทำงานเป็นแรงงานในไร่ชาของพ่อเธอ เขาเงียบพูดไทยได้ไม่ชัด แต่มีบางอย่างในตัวเขาที่ดึงดูด วันแรกที่เหมยเห็นเขาเธอกำลังเก็บชา เขาเดินผ่านพร้อมตะกร้าหนักบนหลัง แต่ยังยิ้มให้เธอยิ้มที่ไม่ได้หวังอะไรกลับ เธอไม่รู้ตัวเลยว่าหัวใจเธอค่อยๆ เปลี่ยน จากความสงสารกลายเป็นความผูกพัน จากความเงียบกลายเป็นเสียงหัวเราะเบาๆระหว่างทำงาน ทุกเย็นเขาจะเอาขนมปังแห้งๆที่เก็บไว้จากอาหารกลางวันมาแบ่งให้เธอ ของหวานจากปากีสถาน เขาพูดติดสำเนียง เธอหัวเราะ แล้วก็รับไว้ทุกครั้ง คนในหมู่บ้านเริ่มสังเกต แม่ของเหมยเริ่มถามมากขึ้น ลูกจะคุยกับเขาทำไมเขาไม่มีอะไรเลย แต่เหมยไม่สนใจ เธอไม่เคยมองเขาที่เงินทอง เธอมองเขาที่ใจ คืนหนึ่งตอนพระจันทร์เต็มดวง อาลีขอเธอไปดูดอกพุตานที่หน้าผาเหนือไร่ชา เขาเงียบทั้งทางจนเมื่อถึงจุดนั้นเขาหันมาพูดช้าๆ ถ้าผมจนแต่รักคุณจริงคุณจะหนีผมไหม คำถามนั้นค้างอยู่ในลมหายใจของเหมย เธอไม่ตอบแค่มองเขาและน้ำตาก็ไหลออกมาเงียบๆแต่ชีวิตไม่ได้เป็นนิยาย พ่อของเธอรู้เข้าในคืนต่อมา เสียงด่าทอเสียงตะโกนเสียงฝนกระหน่ำลงมาพร้อมกัน อาลีหายไปในวันรุ่งขึ้น ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน ไม่มีแม้กระทั่งลายมือลา เหมยเดินไปที่หน้าผาทุกวัน รอเขาหวังว่าเขาจะกลับมา แต่วันแล้ววันเล่าเธอก็ไม่พบเขาอีกเลย หลายเดือนผ่านไป มีคนบอกว่าเห็นอาลีในเมืองใหญ่ ทำงานร้านซ่อมจักรยานเก่าๆริมถนน เหมยตัดสินใจหนีออกจากบ้าน นั่งรถเมล์เก่าๆเข้าเมือง มือของเธอกำแน่นหัวใจเต้นแรง เธอเดินหาทั้งวันไม่มีวี่แวว จนเมื่อแสงสุดท้ายของวันเริ่มหายไป เธอได้ยินเสียงหนึ่ง เหมย เธอหันไปช้าๆ เขายืนอยู่ตรงนั้นเสื้อเปื้อนน้ำมันจักรยานอยู่ข้างหลัง สายตาเขามีคำถามแต่ริมฝีปากเธอมีรอยยิ้ม ฉันมาตามคำตอบ เธอเดินเข้าไปหาเขา แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรต่อ เสียงแตรรถดังขึ้นดังลั่นจากฝั่งถนน ก่อนที่ร่างของใครบางคนจะวิ่งข้ามมาโดยไม่หันมอง เสียงเบรกดังเอียดกลบเสียงลมหายใจของเหมย ฝุ่นลอยขึ้นกลางถนน ร่างของอาลีนอนแน่นิ่งอยู่กลางทาง เหมยวิ่งไปหาเขาทันที อาลี อาลี เธอกรีดร้องมือสั่นน้ำตาร่วง เลือดไหลจากหน้าผากของเขา ผู้คนเริ่มมุงดูรอบๆแต่เหมยไม่สน เธอกอดเขาแน่นเสียงหัวใจเธอสั่นสะท้อนกับเสียงไซเรนที่ใกล้เข้ามา อาลีลืมตาช้าๆมองเธอ เหมยผมไม่เป็นไร เสียงของเขาเบาแต่ยังยิ้มให้เธอเหมือนเดิม รถพยาบาลพาเขาไปโรงพยาบาลเล็กๆ เหมยนั่งเฝ้าอยู่ข้างเตียงทั้งคืน เธอจับมือเขาแน่นไม่ยอมปล่อย พอรุ่งเช้าหมอก็บอกว่าเขาปลอดภัย แค่กระทบกระเทือนและมีแผลแตกเล็กน้อย แต่ต้องพักฟื้นอย่างน้อย2 สัปดาห์ เหมยถอนหายใจ โล่งอก เธอมองหน้าเขาแล้วพูดขึ้น ฉันหนีออกจากบ้านมาเพราะอยากให้เธอฟังคำตอบ อาลีเงียบ เธอยิ้มทั้งน้ำตาแล้วพูดต่อ ถ้าเธอยังรักฉันอยู่ ฉันก็จะไม่หนีอีกแล้ว อาลีหลับตาแน่น รอยยิ้มของเขาปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรกลับ เสียงเปิดประตูห้องก็ดังขึ้น แม่ของเหมยยืนอยู่ตรงนั้น หน้าของเธอเย็นชาดวงตาเต็มไปด้วยความผิดหวังและโกรธ ลูกกล้าหนีไปอยู่กับคนแบบนี้งั้นเหรอ เสียงของแม่สั่นเครือแต่หนักแน่น เหมยลุกขึ้นยืนเผชิญหน้ากับแม่ มือของเธอยังไม่ปล่อยมืออาลี เขาอาจไม่มีเงินไม่มีบ้าน แต่เขามีหัวใจที่ฉันไม่เคยเห็นจากใครมาก่อน แม่หันมามองอาลีช้าๆ เธอพร้อมจะเสียทุกอย่างเพื่อลูกสาวฉันไหม ทั้งห้องเงียบกริบ อาลีพยายามจะลุกขึ้นจากเตียงแม้ร่างกายยังอ่อนแรง เขามองแม่เหมยตรงๆแล้วพูดเสียงหนักแน่น ผมไม่มีอะไรจะให้เธอนอกจากความรัก แต่ผมจะหาให้ทุกอย่างถ้าเธอยอมให้ผมดูแลหัวใจของเธอ แม่ของเหมยมองทั้งสองคน เงียบไปพักใหญ่ก่อนหันหลังเดินออกไปโดยไม่พูดอะไรอีก เหมยมองตามหลังแม่ที่จากไป น้ำตาไหลลงบนแก้มเงียบๆอาลีจับมือเธอแน่นขึ้น แต่ในหัวของทั้งคู่ยังไม่รู้เลยว่า พ่อของเหมยได้ยินทุกอย่างจากข้างนอกห้องนั้น และเขาไม่ได้ใจดีเหมือนแม่ของเธอเลยแม้แต่นิดเดียว เสียงฝีเท้าหนักๆเดินเข้ามาใกล้ห้อง ประตูถูกผลักเปิดออกอย่างแรง พ่อของเหมยยืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าเคร่งเครียดแววตาแข็งกร้าว ออกไปจากลูกสาวฉันเดี๋ยวนี้ เสียงของเขาเย็นเยียบแต่มันแหลมคมพอที่จะทำให้ทั้งห้องเงียบลงทันที เหมยลุกขึ้นทันที พ่อ อย่าทำแบบนี้ เขาไม่มีสิทธิ์แตะต้องลูกของฉันด้วยซ้ำ พ่อหันขวับมามองเธอ เขาเป็นใคร เด็กไร้บ้านจากประเทศที่ไม่มีใครรู้จัก อาลีพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่พ่อของเธอชี้หน้าเขาอย่างเด็ดขาด ถ้าแกไม่ออกไปตอนนี้ฉันจะส่งแกกลับไปแบบไม่มีวันได้เหยียบแผ่นดินไทยอีก เหมยร้องไห้ เขารักหนูนะพ่อ หนูรู้ว่าเขาจะหนูรู้ว่าเขาไม่มีอะไร แต่เขาดีกว่าผู้ชายรวยๆทุกคนที่พ่อพาเข้ามาในชีวิตหนู เสียงของเธอสั่นแต่หนักแน่น เขาไม่เคยขออะไรจากหนูเลยนอกจากความจริงใจ พ่อของเธอเงียบ อาลีลุกขึ้นช้าๆแม้จะเจ็บ เขาเดินไปยืนตรงหน้าพ่อของเหมย ทั้งห้องเหมือนหยุดนิ่ง ผมรู้ว่าผมไม่มีอะไร แต่ผมไม่เคยหลอกลวงลูกสาวคุณ ผมยอมไปถ้าคุณคิดว่าผมเป็นปัญหา อาลีหันไปมองเหมย แต่อย่าทำให้เธอร้องไห้เพราะความรักอีกเลย เขาก้าวเท้าออกจากห้อง แต่ยังไม่ทันเดินถึงประตู เสียงจากโทรศัพท์ของพ่อเหมยก็ดังขึ้น เขารับสายสีหน้าค่อยๆเปลี่ยนไป จากโกรธกลายเป็นตกใจจากตกใจกลายเป็นนิ่ง ว่าไงนะ เรชาระเบิดเครื่องต้มน้ำ เขาหันมองเหมยกับอาลีสายตาหนักแน่นขึ้นมาอีกครั้ง ใครเป็นคนทำ ไม่มีใครตอบได้ แต่มีบางอย่างในแววตาของพ่อเหมือนเขาสงสัยใครบางคนอยู่ก่อนแล้ว ฉันจะจัดการมันเอง เขาวางสายหยิบกุญแจรถแล้วเดินออกไปทันที เหมยมองตามด้วยหัวใจที่ไม่สงบ เธอหันมาทางอาลี ฉันว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ อาลีมองเธอกลับด้วยแววตาแน่นิ่ง ผมก็คิดแบบนั้น แสงไฟจากถนนกระทบหน้าต่างห้อง แต่ในใจของทั้งสองคนกลับเริ่มเต็มไปด้วยเงามืดของความจริงที่ยังไม่มีใครกล้าพูดออกมา คืนนั้นฝนตกอีกครั้ง แต่ฝนครั้งนี้หนักกว่าเดิม เสียงฟ้าร้องบดบังเสียงหัวใจของเหมยที่เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอไม่สามารถหลับตาลงได้ ในหัวเต็มไปด้วยคำถาม ใครกันที่ทำลายเครื่องต้มน้ำในไร่ชา และทำไมพ่อของเธอถึงดูไม่ตกใจเหมือนเจ้าของไร่ที่เสียหาย อาลีนั่งข้างเตียงมองออกไปนอกหน้าต่าง เขาเงียบไปนานก่อนจะพูดเสียงต่ำ มีบางอย่างผิดปกติตอนที่ผมยังทำงานในไร่ผมเคยเห็นผู้ชายคนหนึ่งมาแอบวางของไว้ที่ใกล้หม้อต้ม เหมยหันขวับมามองเขา ทำไมไม่บอกใคร ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่ผมจำเสื้อที่เขาใส่ได้ เหมยนั่งลงข้างเขา มือของเธอสั่นเล็กน้อย เสื้อแบบไหน เสื้อแจ็คเก็ตสีกรมมีตราร้านค้าเล็กๆที่ตลาดกลางเมือง เหมยขมวดคิ้ว เธอรู้จักร้านนั้นดีมันคือร้านขายอุปกรณ์การเกษตร และเจ้าของร้านคือคนที่เคยมาขอเธอแต่งงานเมื่อต้นปี พี่วิทย์ เธอกระซิบชื่อเขาเบาๆราวกับไม่อยากเชื่อ อาลีหันมาช้าๆ เขาเป็นคนรวยและเขาเคยจ้องหน้าผมตอนมาส่งปุ๋ยที่ไร่ ผมจำได้ดีเพราะแววตาเขาเต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่ไม่ไว้ใจ เหมยพยายามกลืนน้ำลายลงคอ ทุกอย่างเริ่มปะติดปะต่อ ตอนที่เธอปฏิเสธพี่วิทย์เมื่อหลายเดือนก่อนพ่อของเธอโกรธมาก และหลังจากนั้นไม่นานอาลีก็ถูกลดเงินเดือนถูกโยกไปทำงานหนักกว่าเดิม มันเป็นแผน เธอพูดเบาๆ อาลีพยักหน้า เขาอาจอยากทำให้ไร่ของพ่อเสียหายเพื่อที่เขาจะได้ซื้อในราคาถูกและเอามาเสนอช่วยคุณพ่อคุณไว้ เหมยรู้สึกเหมือนโลกหมุน เธอมองอาลีด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่เพียงแค่ความรักอีกต่อไป แต่เป็นความร่วมมือเพื่อเปิดโปงความจริงบางอย่างที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง ทันใดนั้นประตูห้องก็ถูกเคาะเสียงดัง เสียงของแม่เธอดังจากอีกฝ้าประตู เหมยมีคนมาหาอาลี ทั้งสองหันมองกันด้วยความตกใจ ใครจะมาหาเขาในเวลานี้ ขณะที่ประตูเปิดออก ชายในชุดสูทสีดำเดินเข้ามาพร้อมเอกสารในมือ บนนอกเสื้อมีตราของกรมตรวจคนเข้าเมืองประเทศไทย คุณอาลี คุณต้องมากับเราตอนนี้ เสียงของเขานิ่งสนิทไม่มีอารมณ์ เหมยรีบยืนขึ้น เดี๋ยวก่อน ทำไมคะ เขาไม่ได้ทำอะไรผิด ชายคนนั้นมองเธอแล้วตอบช้าๆ เรามีข้อมูลว่าเขาเป็นบุคคลต้องสงสัยในคดีลอบวางเพลิงไร่ชา หัวใจของเหมยเหมือนหยุดเต้น เธอหันไปมองอาลี และเห็นเพียงแววตาเดียวกันที่เธอเคยเห็นในวันแรกที่เจอเขา เงียบงงันแต่ยังคงเต็มไปด้วยความจริงใจ เหมยก้าวไปขวางหน้าชายชุดดำ เขาไม่มีทางทำแบบนั้นถ้าคุณจะจับใครไปต้องมีหลักฐาน เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยื่นกระดาษหนึ่งแผ่นให้เธอดู มันคือภาพจากกล้องวงจรปิดภาพชายคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ใกล้หม้อต้มในไร่ชาก่อนเกิดเหตุไม่กี่นาที ภาพนั้นพร่ามัวมองเห็นไม่ชัด แต่เสื้อผ้าที่ชายคนนั้นใส่เหมือนของอาลีแทบทุกกระเบียดนิ้ว ไม่ใช่เขาเหมยพูดอย่างไม่ยอมแพ้ เขาอยู่กับฉันก่อนเกิดเหตุด้วยซ้ำ เจ้าหน้าที่หันไปมองอาลี คุณมีพยานอื่นนอกจากเธอไหม อาลีนิ่งไป เขามองเหมยอย่างลังเลก่อนจะตอบเบาๆไม่มีครับ เจ้าหน้าที่ถอนหายใจ งั้นคุณต้องมากับเราเพื่อสอบสวน เขาคว้าแขนของอาลี แต่เหมยรีบคว้ามือเขาไว้แน่น อย่าพาเขาไปเลยถ้าคุณจับคนผิดล่ะแล้วตัวจริงล่ะ เจ้าหน้าที่พูดเสียงเย็น ถ้าเขาบริสุทธิ์ก็จะได้กลับออกมา ประตูปิดลงหลังจากร่างของอาลีหายไปในความมืด เหมยนั่งลงกับพื้น มือของเธอเย็นเยียบ โลกของเธอเงียบลงทันที แม่เดินเข้ามาหาเธอเงียบๆลูกแม่ขอโทษที่ไม่เข้าใจแต่แรก แต่ตอนนี้แม่จะช่วย เหมยเงยหน้าขึ้นมาช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม แม่หมายความว่ายังไง แม่ยื่นกล่องเล็กๆให้เธอ พ่อเคยเก็บแฟลชไดรฟ์อันนี้ไว้ในลิ้นชักมันมีวิดีโอวงจรปิดของไร่ วันเกิดเหตุพ่อบอกว่าไฟดับกล้องไม่ทำงาน แต่แม่แอบเซฟมันไว้ก่อนเพราะแม่รู้ว่าอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง มือของเหมยสั่นเมื่อรับกล่องนั้น เธอเปิดมันทันทีที่กลับถึงบ้าน ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งชัดเจนกว่าทุกภาพ ผู้ชายในเสื้อแจ็คเก็ตกรมท่าเดินเข้าไปหลังโรงต้ม และใบหน้าของเขาไม่ใช่อาลี แต่เป็นพี่วิทย์ คนที่พ่อของเธอไว้ใจ คนที่อยากเป็นเจ้าของไร่ชาและหัวใจของเธอ หนูต้องรีบไปให้ตำรวจดู เธอกระซิบเบาๆน้ำตาไหล แต่ทันทีที่เธอลุกขึ้น เสียงโทรศัพท์ของแม่ก็ดังขึ้น แม่รับสายแล้วใบหน้าก็ซีดลงทันที เหมยลูกต้องรีบไปโรงพักเดี๋ยวนี้ เกิดอะไรขึ้น มีคนพยายามทำร้ายอาลีในห้องขังเมื่อคืนนี้ มือของเหมยเย็นชาไปหมด เธอคว้ากล่องและกระเป๋าแล้ววิ่งออกจากบ้านทันที เสียงฝนยังคงตกหนัก แต่ครั้งนี้มันไม่สามารถกลบเสียงของหัวใจที่กำลังแตกสลายของเธอได้เลย เสียงล้อรถแท็กซี่วิ่งฝ่าฝนอย่างรวดเร็ว เหมยนั่งเงียบอยู่เบาะหลังมือของเธอกำกล่องแฟลชไดรฟ์แน่นจนสั่น ใจเธอเต้นถี่หน้าต่างรถมีหยดน้ำเกาะพร่างพราย แต่ในหัวเธอมีเพียงภาพของอาลีถูกขังถูกทำร้าย พี่เร่งหน่อยได้ไหมคะ เธอบอกคนขับเสียงแหบแห้ง ครับน้องอีกไม่ถึง5 นาทีนะ เหมยหลับตาลงชั่วครู่ ขอเพียงให้เขายังปลอดภัย ขอเพียงให้เธอไปทันเวลา เมื่อรถจอดหน้าโรงพัก เธอผลักประตูรถออกวิ่งเข้าไปท่ามกลางสายฝน เจ้าหน้าที่คนหนึ่งรีบเข้ามากันเธอไว้ คุณเหมยใช่ไหมครับ ตามมาทางนี้ครับ เธอวิ่งตามเขาผ่านโถงโรงพัก เข้าไปยังห้องพักฟื้นเล็กๆด้านในสุด ที่นั่นอาลีนอนอยู่บนเตียงสีขาว มีผ้าพันแผลรอบแขนและหน้าผาก แต่เขายังมีลมหายใจ เหมยรีบวิ่งไปจับมือเขา อาลี ขอโทษนะฉันมาแล้วฉันมีหลักฐานแล้ว เขาลืมตาช้าๆ คุณโอเคนะ เสียงเขาเบาแต่ยังมีรอยยิ้ม ไม่ใช่เวลาถามฉัน เธอร้องไห้ คนที่ทำจริงๆคือพี่วิทย์ ฉันมีวิดีโอในนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งเดินเข้ามา ขอผมดูแฟลชไดรฟ์หน่อยครับ เธอยื่นมันไปอย่างไม่ลังเล เขาเสียบเข้าเครื่องโน้ตบุ๊กตาไม่กระพริบ ภาพที่แสดงบนหน้าจอทำให้ทั้งห้องเงียบสนิท ใบหน้าของวิทย์ปรากฏชัดเจน เขาเดินไปย่องหลังหม้อต้มก่อนหยิบอะไรบางอย่างออกจากกระเป๋าแล้วซ่อนไว้ใต้ท่อ จากนั้นก็หันมามองกล้องอย่างไม่รู้ตัว หลักฐานชัดเจนครับ เจ้าหน้าที่พูดเสียงหนักแน่น เราจะออกหมายจับเขาทันที เหมยหันไปหาอาลี น้ำตาเธอไหลลงมาช้าๆ มือของเธอกุมมือเขาไว้แน่น เธอจะไม่ต้องอยู่ในห้องขังอีกต่อไปแล้ว เธอกระซิบเบาๆ แต่ทันใดนั้น ประตูห้องพักฟื้นถูกเปิดออกอย่างรุนแรง ชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดลำลองเปียกฝนทั้งตัวเดินเข้ามาอย่างร้อนรน เจ้าหน้าที่พยายามกันเขาไว้แต่เขาชูมือขึ้น ผมขอมอบตัว เสียงของเขาชัดเจน ผมคือคนที่พี่วิทย์จ้างให้ไปวางของใต้หม้อต้ม เหมยอ้าปากค้าง เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนชะงัก ชายคนนั้นก้มหน้าน้ำฝนหยดจากคางลงพื้น คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางหัวใจของเหมย พ่อหายตัวไปเหรอคะ เสียงของเธอสั่นน้ำเสียงเต็มไปด้วยความตกใจ เจ้าหน้าที่พยักหน้า เราพยายามติดต่อเขาตั้งแต่เช้าไม่มีใครพบตัวเขาที่บ้านหรือที่ไร่ แม้แต่รถของเขาก็จอดทิ้งไว้หน้าบ้านโดยไม่ล็อกประตู เหมยมองหน้าอาลี แววตาเธอสั่นไหวระคนสับสน ไม่จริง พ่อไม่มีวันหนีไปแบบนั้น เขาเป็นคนเข้มงวดแต่เขาไม่เคยละทิ้งครอบครัว อาลีพยายามลุกขึ้นนั่งแม้จะยังเจ็บ มือเขากุมมือเธอไว้แน่น บางทีเขาอาจจะรู้มากกว่าที่เราคิด เจ้าหน้าที่เดินเข้ามาใกล้ เราพบเอกสารบางอย่างในห้องทำงานของเขา มันเป็นสัญญากรรมสิทธิ์ไร่ชาให้กับบริษัทรับเหมารายใหญ่ และชื่อคนรับผลประโยชน์สุดท้ายคือวิทย์ เหมยตัวแข็ง หมายความว่าพ่อถูกบีบบังคับ เจ้าหน้าที่ไม่ตอบแต่สายตาของเขาพูดแทนทุกอย่าง ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งห้อง มีเพียงเสียงฝนที่ยังคงตกกระทบกระจกหน้าต่างเบาๆ เหมยหันไปมองนอกหน้าต่าง หัวใจเธอเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองส่วน ระหว่างความโกรธที่พ่ออาจจะยอมจำนนต่อเงิน กับความห่วงใยหากเขากำลังตกอยู่ในอันตราย โทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่ดังขึ้นอีกครั้ง เขารับสายเพียงไม่กี่วินาทีก่อนสีหน้าจะเปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน เราเจอบางอย่างในป่าใกล้ไร่ชาเก่า เขาหันมาทางเหมย มีรองเท้าหนังของผู้ชายและคราบเลือดเล็กน้อยบนโขดหินใกล้ลำธาร เลือดเหรอคะ เสียงของเหมยแทบไม่ออกจากลำคอ เรายังไม่ยืนยันแต่คนในหมู่บ้านบอกว่าเป็นรองเท้าที่พ่อของคุณใส่ประจำ อาลีกำมือแน่น สีหน้าเขาเคร่งเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ เหมยหอบหายใจแรง พาฉันไปที่นั่น ตอนนี้เลย เจ้าหน้าที่ลังเลเล็กน้อยแต่พยักหน้า ได้ครับแต่คุณต้องสัญญาว่าจะไม่เข้าไปในพื้นที่จนกว่าจะปลอดภัย อาลีพยายามจะลุกขึ้น ผมไปด้วย ไม่อาลีพักเถอะ เหมยจับไหล่เขาไว้ ถ้าพ่อฉันยังมีชีวิตอยู่ เขาอาจจะรอฉันอยู่ที่นั่น เธอกอดเขาแน่นอีกครั้งก่อนจะผละออก แล้วก้าวออกจากห้องตรงสู่ความมืดของค่ำคืน ฝนยังคงตก แต่เธอไม่รู้เลยว่าสิ่งที่รออยู่ในป่าลึกนั้น ไม่ใช่เพียงคำตอบของความรัก แต่มันอาจเป็นบทเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายของครอบครัวเธอ หรือบางอย่างที่เธอไม่เคยรู้เลยว่ามีอยู่จริง เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่และเหมยกระทบใบไม้ชื้นน้ำฝน เส้นทางลื่นและเต็มไปด้วยโคลนแต่เธอไม่หยุด ไฟฉายในมือของเจ้าหน้าที่ส่องไปข้างหน้า สว่างเพียงพอให้เห็นใบหน้าหญิงสาวที่เปียกฝนและเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เมื่อเดินลึกเข้ามาในป่า กลิ่นของดินเปียกและกลิ่นเหล็กจางๆจากคราบเลือดลอยมากระทบปลายจมูก เหมยหยุดชะงักทันทีเมื่อเห็นรองเท้าคู่หนึ่งวางอยู่ตรงขอบโขดหิน รองเท้าหนังสีดำเต็มไปด้วยโคลนและมีรอยขาดตรงส้น พ่อ เสียงของเธอเบาราวกับลมหายใจ เจ้าหน้าที่เดินตรวจรอบพื้นที่ มีร่องรอยลากร่างลงไปทางลำธารด้านล่าง เขาชี้ไปทางโขดหินที่สูงชันและเปียกแฉะ เหมือนมีคนตั้งใจซ่อนร่างไว้ใต้เถาวัลย์พวกนี้ เหมยเดินตามไปช้าๆหัวใจเต้นแรง มือของเธอสั่นตอนที่ดันกิ่งไม้และเถาวัลย์ออก ทันใดนั้นเธอก็เห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่ง นอนแน่นิ่งอยู่ในโพรงใต้ต้นไม้ พ่อ เธอร้องสุดเสียง เธอวิ่งเข้าไปนั่งข้างร่างนั้น ใบหน้าของพ่อซีเซียวมีบาดแผลที่หน้าผาก เสื้อเปียกน้ำและมีคราบเลือดเป็นปื้น แต่ยังมีลมหายใจ เขายังไม่ตาย เรียกรถพยาบาล เร็ว เหมยตะโกน เจ้าหน้าที่รีบสื่อสารกับหน่วยกู้ภัย เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่นาที แต่สำหรับเหมยมันเหมือนทั้งชีวิต พ่อของเธอขยับนิ้วช้าๆ เปลือกตาค่อยๆเปิดออกเธอจับมือเขาแน่น พ่ออย่าพูดหนูอยู่ตรงนี้ เสียงพ่อแผ่วเบาริมฝีปากแห้งแตก เขารู้ว่าพ่อรู้ เขากลัวพ่อจะไปบอกตำรวจ พี่วิทย์เหรอคะ พ่อพยักหน้าเบาๆ เขาไม่ได้อยู่คนเดียว ยังมีคนในกรมที่คอยช่วยปกปิดเรื่องทั้งหมด เหมยตัวชาวาบ ดวงตาเบิกกว้าง หมายความว่ายังไงคนในกรมตรวจคนเข้าเมือง พ่อไม่พูดต่อ แค่กระซิบคำสุดท้ายก่อนสลบ ดูที่โทรศัพท์พ่อ เธอรีบควานหากระเป๋าของเขา โทรศัพท์มือถือที่เปียกฝนนั้นยังพอเปิดได้ ในนั้นมีคลิปเสียงที่พ่อแอบบันทึกไว้ เสียงของผู้ชายสองคนคุยกันในห้องลับ หนึ่งในนั้นคือเสียงของวิทย์ อีกเสียงชัดเจนว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกรม จัดการมันซะก่อนที่มันจะเอาคลิปนั้นให้ลูกมัน เสียงหัวเราะเย็นเยียบดังขึ้นในตอนท้าย เหมยนั่งนิ่งน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอกดหยุดคลิปแล้วหันไปมองเจ้าหน้าที่ที่พาเธอมา เขาเองก็มองเธอด้วยสายตานิ่ง คุณรู้หรือเปล่าว่ามีคนในกรมที่เกี่ยวข้อง เธอถามเสียงเย็น เจ้าหน้าที่คนนั้นนิ่งไป ก่อนจะพูดช้าๆว่า รู้แต่ไม่มีใครกล้าพูดเพราะคนที่อยู่เบื้องหลังมันใหญ่กว่าวิทย์มาก เหมยหอบหายใจน้ำตาไม่อาจหยุดได้ เธอรู้แล้วว่าเกมนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความรัก แต่มันคือการเปิดโปงเครือข่ายของอำนาจและการหักหลัง และเธอไม่มีทางถอยอีกต่อไปแล้ว แสงไฟจากรถพยาบาลค่อยๆสว่างขึ้นในเงาป่ามืด เสียงไซเรนฝ่าความเงียบของค่ำคืน เจ้าหน้าที่เร่งพาพ่อของเหมยขึ้นเปลหาม ร่างที่อ่อนแรงของชายชราถูกพยุงอย่างระมัดระวังขณะเหมยจับมือตามไปไม่ห่าง แต่ในหัวของเธอ เสียงของคลิปเสียงยังดังก้อง จัดการมันซะก่อนที่มันจะเอาคลิปนั้นให้ลูกมัน ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลัง ใครที่ทรงอำนาจพอจะใช้มือของกฎหมายมาเป็นอาวุธ อาลี เหมยคิดถึงเขาขึ้นมาทันที เขาคือคนที่เธอเกือบเสียไป เพียงเพราะเป็นเหยื่อของแผนที่ใหญ่กว่าความรักระหว่างคนสองคน เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหาอาลี ฮัลโหล เสียงเขาอ่อนแรงแต่ยังมีพลังพอจะทำให้ใจเธออุ่น ฉันเจอพ่อแล้วเขาอยู่รอดแต่เขาพูดถึงบางอย่างที่มันอันตรายมากกว่าที่เราคิดไว้ อะไร อาลีถามทันที คนในกรมเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยและคลิปเสียงในมือถือของพ่อเป็นหลักฐานทุกอย่าง อาลีเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วเธอจะทำยังไง ฉันไม่รู้จะไว้ใจใครได้อีกแล้ว เสียงเหมยเริ่มสั่น แม้แต่เจ้าหน้าที่ที่มาด้วยกันตอนนี้ก็อาจมีใครบางคนเป็นพวกเขา อาลีสูดหายใจลึก งั้นเธอต้องไม่ส่งคลิปนั้นผ่านอินเทอร์เน็ต อย่าเก็บไว้ในโทรศัพท์ อย่าให้ใครรู้ว่าเธอมีมัน ให้ฉันดูแลมันแทนเธอ แต่เธอยังเจ็บอยู่ ฉันไม่เจ็บพอจะปล่อยให้เธออยู่คนเดียวในเรื่องนี้ เสียงของเขามั่นคง เธอหลับตาน้ำตาไหลเงียบๆ ความอบอุ่นจากคำพูดของเขา มันคือแรงเดียวที่ทำให้เธอยังยืนอยู่ โอเค เจอกันที่วัดริมเขาตอนตี 4อย่าบอกใคร อย่าให้ใครตามมา อาลีเงียบไปครู่หนึ่ง ฉันจะรอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เมื่อเธอกดวางสาย เหมยหันไปมองเจ้าหน้าที่คนนั้นอีกครั้ง เขากำลังยืนคุยโทรศัพท์อยู่มุมมืดของรถพยาบาล หันหลังให้เธอพูดเบาๆแต่เธอได้ยินคำหนึ่งชัดเจน ผู้หญิงคนนั้นยังไม่ส่งคลิป มือของเธอกำแฟลชไดรฟ์ในกระเป๋าแน่น หัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังจะหลุดออกจากอก เธอรู้แล้วว่าเกมนี้ไม่มีใครช่วยเธอได้อีกต่อไป เว้นแต่เธอจะเดินเข้าสู่กลางพายุด้วยตัวเอง เพื่อปกป้องคนที่เธอรัก และเปิดเผยความจริงที่อาจเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของเธอไปตลอดกาล ตี 4ยังไม่ถึงแต่ฟ้าก็เริ่มสว่างขึ้นเล็กน้อย แสงสีฟ้าอ่อนๆฉาบนยอดเขา วัดไม้เก่าแก่ริมเขายังคงเงียบสงบมีเพียงเสียงลมหายใจของธรรมชาติ เหมยเดินเท้าเปล่าขึ้นบันไดไม้ เธอสวมเสื้อกันฝนเก่าๆสีหม่นมือหนึ่งกุมกระเป๋าผ้าสีขาวที่มีแฟลชไดรฟ์ซ่อนอยู่ข้างใน อีกมือเธอกำพระเครื่องของพ่อแน่นราวกับขอพลังบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเดินขึ้นถึงลานเจดีย์ อาลีก็นั่งรออยู่ก่อนแล้วใต้ต้นโพ เขายิ้มให้เธอแม้ใบหน้าจะยังมีรอยฟกช้ำ แต่ในแววตาเขาไม่มีความกลัวหลงเหลืออีกต่อไป เหมยเดินเข้าไปหาเขา ไม่พูดอะไร เพียงแค่ยื่นกระเป๋าให้เขาเงียบๆ มันอยู่ในนี้ เสียงเธอสั่นนิดๆ อาลีรับไปอย่างเบามือ หลังจากนี้เราจะทำยังไง ส่งให้สื่อส่งให้ทุกช่องทางที่พวกเขาควบคุมไม่ได้ ให้ประชาชนเห็นก่อนที่อำนาจจะกลบความจริงอีกครั้ง อาลีพยักหน้า ทั้งคู่มองไปที่ขอบฟ้า แสงอาทิตย์เริ่มแทรกเมฆหมอก ลานวัดเงียบสงบ แต่ในความเงียบนั้นมีพลังของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างค่อยๆเกิดขึ้น พ่อฟื้นแล้วเขาถามถึงเธอ เหมยพูดยิ้มยิ้มน้ำตาเอ่อเล็กน้อย เขาคงยังไม่ยอมรับฉันง่ายๆหรอก อาลียิ้มตอบ ไม่ต้องให้เขายอมรับทันทีหรอก ขอแค่เขาเห็นความจริงว่าเธอไม่ใช่คนที่เขาเคยกลัว ลมเช้าพัดใบโพปลิวไหว ระฆังวัดดังแผ่วเบา เหมยและอาลีนั่งข้างกันเงียบๆ ไม่มีคำพูด แต่เต็มไปด้วยคำสัญญา พวกเขาไม่ได้เพียงแค่รอดจากเงามืด แต่กล้าที่จะเผชิญมัน เพื่อสิ่งที่เรียกว่าความรักที่แท้จริง รักที่ไม่ได้เกิดจากฐานะหรือเชื้อชาติ แต่เกิดจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้แม้โลกจะพยายามแยกพวกเขาออกจากกัน และในเช้าวันใหม่บนยอดเขาแห่งนี้ รักนั้นได้กลายเป็นแสงอาทิตย์ที่ไม่มีใครดับได้อีกต่อไป